แปลว่าทุกคนที่เข้าไปลงทุนในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ลงทุนแล้วเขาคาดหวังว่าความที่คุณมี พี อี หกสิบเจ็ดสิบ เท่า อาร์ โอ อี ของคุณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย earning คุณต้องดีแล้วดีอีกดีอยู่ดีต่อไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างความผิดหวังคือวันนั้นคือจบ พอคุณเห็นอย่างนี้ปุ๊บคุณต้องซื้อมันในปีหกสิบป่ะ ซื้อดิ ซื้อมันในปีหกสิบนะฮะก็ปีเท่าไหร่เอ่ยปีสองพันสิบเจ็ด นะฮะ เราลองไปดูนะฮะกราฟปีสองพันสิบเจ็ด ซื้อตรงเนี้ย ซื้อแถวเนี้ยงบปี งบปีสองพันสิบงบงบปีสองพันสิบหกมันออกใช่ป่ะคุณซื้อตรงเนี้ยคุณก็ยังได้เท่าไหร่ครับ จากสิบบาทแม่งไปยี่สิบสี่บาทอยู่ดี เคลียร์ป่ะ เนื่องจากว่าคุณไปเห็นงบอะไร คุณไปเห็นงบปีห้าเก้าออกมาแล้วดีจัดๆงบปีห้าเก้ารายงานกำไรออกมาคุณเห็นการเติบโตเมื่อเทียบกับปีห้าแปดคุณก็มาซื้อในปีหกสิบได้ตังค์ป่ะได้ตังค์นะครับแล้วคุณลองดูนะตอนช่วงปีหกสิบมันนะมันเป็นยังไงนะฮะช่วงปีหกสิบเอ็ด โอ้เงินสดเยอะมีอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะฮะ เงินลงทุนระยะสั้นอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าสินค้าคงเหลือก็เป็นตามสไตล์ นะเขาไม่ได้เป็นดิไอคอนนะฮะที่จะไม่มีสต็อกเลยสินค้าคงเหลือก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดก็ถือว่าเยอะนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็เน้นไปทางด้านมีสินค้าเยอะ แล้วก็เช่าอะไรครับเช่าตามบูธต่างๆตามห้างใช่ป่ะเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีอาคารสำนักงานอะไรมากก็ไม่แปลกนะฮะโครงสร้างของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่จะมีแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่สังเกตป่ะ ช่วงรุ่งเรืองนะฮะหนี้สินต่อทุนแม่งต่ำมาก นะฮะเห็นไหม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ส่วนของทุนที่เยอะๆเนี่ยโอเคมีส่วนเกินมูลค่าหุ้นด้วยแล้วก็มีกำไรสะสมด้วย ช่วงเวลาที่มันดีอ่ะตัวเลขทุกอย่างมันจะดูดีหมดอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณจะไปควานหาว่าทำไมมันไม่ดีต้องไปดูที่งบกระแสเงินสดหรือดูที่ตัวผู้บริหาร หรือนะฮะอาจจะดูที่ตัว business model มันหรือความขี้โม้ของมัน ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าผู้บริหารขี้โม้นะแต่หมายความว่า ความขี้โม้ของผลิตภัณฑ์น่ะ ซึ่งในช่วงเวลาที่มันดีจัดๆเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันตามมาคืออะไร โอ้โห อาร์ โอ อี อย่างเงี้ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงปีสองพันห้าสิบเก้าอ่ะสองห้าห้าเก้าอ่ะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พี อี แม่งซัดไป สี่สิบห้า หกสิบเท่า มัน มันเป็น super growth stock อยู่แล้วในช่วงเวลานั้นๆนะฮะมันต้องเป็นสไตล์แบบนี้คือโมโมมากๆแบบนี้มันถึงจะไป แล้วเราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้ให้ปีหกสี่อ่ะ มันยังมีเปอร์เซ็นต์ change ของรายได้และกำไรเยอะนั้นปีหกห้าเราก็ต้องกล้าเล่นนะครับ ทีนี้กลับมาว่าแล้วมันจะเริ่มเน่ามีปัญหาอะไรยังไงเมื่อไหร่ไหมเนี่ยโอ้โห ยากมาก ที่จะไปควานหามันได้เพราะว่าตอนที่มันทำมาหากินได้นะฮะเงินสดเข้าเยอะๆมันก็เอามาลงทุนครับ ทั้งในปีห้าเก้าลงทุนในปีห้าแปด ห้าเก้า หกสิบก็ลงทุนแล้วก็ชำระหนี้ด้วยดูดีไปหมด ดูดีไปหมด นะฮะ ดูดีไปหมดเลยแล้วก็ วิ่งวิ่งขึ้นไป ใช่ป่ะแต่อย่างที่บอกถ้าเวลาคุณจะเล่นพวกนี้คุณเห็นว่ามันเคยดีมาแล้วลงทุนไปแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นพวกเม่าน้อยที่เริ่มเข้ามายิ่งคุณช้าก็ยิ่งเป็นเม่าน้อยเมื่อเราเห็นงบตรงนี้แล้วคุณมั่นใจแล้วคุณก็มาใส่ในปีหกห้าถูกป่ะ ขึ้นไปแล้วอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ต้องเลิก และสิ่งที่เราต้องระวังนะฮะเมื่อทุกอย่างมันรับข่าวผมจำได้ช่วงนี้ที่มันลงเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ ช่วงนั้นเนี่ย ยังไม่ทันมีการรายงานงบแต่บริษัทเนี่ยมันก็มีการประชุม ประชุมนักวิเคราะห์ประชุมนักวิเคราะห์นักลงทุนรายใหญ่ที่ผมรู้จักคนหนึ่งนะฮะเขาก็เข้าไป พอผู้บริหารมันเปรยมาว่าทิศทางของกำไรน่าจะออกมาค่อนข้างต่ำซึ่งมันผิดไปจากที่คาดหวังปุ๊บ ไอ้นักลงทุนคนนี้แม่งรีบเดินออกไปนอกห้อง ผมเห็นอย่างนั้นละมึงชิบหายละ นักลงทุนคนนี้เป็นหมื่นล้านเลยนะฮะ ผมเห็นละก็สวยละแล้วก็เป็นอย่างนั้นเลยวันนั้นก็วูบลงมา แปลว่าเขาสั่งขาย แปลว่าทุกคนที่เข้าไปลงทุนในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ลงทุนแล้วเขาคาดหวังว่าความที่คุณมี พี อี หกสิบเจ็ดสิบ เท่า อาร์ โอ อี ของคุณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย earning คุณต้องดีแล้วดีอีกดีอยู่ดีต่อไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างความผิดหวังคือวันนั้นคือจบ แล้วแม่งก็ไม่น่าเชื่อจากนั้นแม่งก็เฉลยเรื่องราวต่างๆออกมา แล้วคุณคิดดูดิจากวันที่ยี่สิบกว่าบาททุกวันนี้ไม่รู้ต่ำกว่าหนึ่งบาทแล้วมั้ง บิวตี้อ่ะไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเห็นป่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าคำว่า product champion ของคุณตลาดนี่มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวมันแค่ story ในเวลานั้นมันไม่มีหรอก เติบโตจริงๆในเมืองไทยอ่ะมันไม่มี ในตอนนี้นะด้วยศักยภาพเราในตอนนี้มันไม่มีนะฮะ ถัดมาอีกเรื่องนึงที่วันนี้อาจจะกินเวลาเยอะนะฮะเพราะว่ามันมี ขอเวลาอีกนะฮะมันมากมันยังไม่จบเลยเนี่ยอีกเยอะเลยมีตัวอย่างเยอะ เอส ซี จี ที เอส ซี จี ที นะฮะ เอส ซี จี ที ก็ไม่มีอะไรมันเข้ามาในตลาดเนี่ยปีอะไรปี
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
ปีหกสามใช่ไหม ปีโควิด ผมจำได้เลยเข้ามาตอนเดือนกรกฎาคมฟังผมนะ เอ่อคุณลองไปพิมพ์อันนี้ก็ได้ เอส ที จี ที แล้วก็พิมพ์ประกิต ไม่ได้สิไม่ใช่สิ ไม่ไม่เจอไม่เจอใน Google คุณต้องพิมพ์ว่าประกิตแล้วก็อะไรวะ อะไรวะกำไรเวอร์วังอ๋อพิมพ์คำว่ากำไรเวอร์วังใน YouTube แล้วก็พิมพ์ประกิตคุณจะเจอบทความที่ผมพิมพ์เขียนไว้ในปีหกสาม เกี่ยวกับอีนี่แหละ แต่ไม่ได้ระบุชื่อนะ ผมแม่งเอาจริงๆคือ ทำอะไรแล้วชอบมีแฝงนะฮะคือผมอาจจะไม่ได้ระบุชื่อว่ามันไม่มีอะไรไม่ดีแต่ผมจะพยายามเตือนคนด้วยการทำ something บางอย่างเช่นเขียนบทความหรือทำอะไรหลายๆอย่างนะทำอะไรบางอย่างนะครับ ตอน เอส ที จี ที เนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ ตอนที่เขากำลังจะเข้าตลาดเนี่ยตอนต้นปีเนี่ยผมเดาได้แล้วว่ามันจะมา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเกิดโควิดใช่ป่ะมันเดาได้ง่ายๆเลยเรื่องถุงมือยาง มันต้องมาแล้วถุงมือยางเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน unit นะ business unit ของตัว เอส ที เอ ตอนนั้น เอส ที เอ ยังไม่ได้มียังไม่ได้จะเอา เอส ที เอส ที จี ที ออกมานะครับ แต่เดาได้เลยว่าว่า เอส ที เอ มันต้องมาเพราะว่าธุรกิจถุงมือยางมันจะดีไง เขียนไหมฮะก็โควิดอ่ะใช่ไหมเออเราก็เอา ทีนี้พอมันแตกออกมาเป็น เอส ที จี ที อ่ะโอ้โหหุ้นมันก็ต้องดีดิในช่วงเวลานั้นถูกป่ะ นะครับ ตอนเดือนกรกฎาคมผมจำได้ว่าพี่รู้จักพี่เหรียญป่ะ พี่เหรียญน่าจะรู้จักนะฮะพี่เหรียญรู้จักใช่ไหมฮะที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องเมืองจีนน่ะ พี่เหรียญเนี่ยเขาเป็นพี่ชาย ร่วมสาบานของผม ไม่ได้ร่วมสาบานอะไรกันเล่นๆนะฮะร่วมสาบานแบบจุดธูปเลยนะแบบอารมณ์กูจะทำแบบสามก๊กอ่ะ คือ คือแบบวันหนึ่งอะผมก็คุยกับเขาไงคุยกับเขาพี่พี่เรามาจุดธูปร่วมสาบานกันเลยนะผมรู้สึกผมคุยกับพี่แล้วมันดีมากเลยอ่ะ เขาเป็นกระบ้าจี้ไว้เขาก็จะเอาด้วย พอเอาด้วยคราวนี้ก็เลยไปดูซิงแสดูไม่ได้ดูตีลี่นะฮะ ดูซิงแสแล้วก็เลยไปปักธูปกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะปักธูปกันก็เป็นพี่น้องกันจริงๆผมก็งงๆอ่ะโอเคโอเคเป็นพี่น้องพอเป็นพี่น้องกันจริงๆทะลึ่งนะฮะทะลึ่งเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วเนี่ย พอ อาป้าตายก็คืออาป้าเสียคุณพ่อของพี่เหรียญเสีย ผมก็เลยในฐานะเป็นลูกทำผมก็เลยต้องไปช่วยงานศพด้วย แล้วพี่เหรียญเขามีคนรู้จักเยอะใช่ไหมซึ่งเราผมก็ไม่เคยรู้ว่าเขามีคนรู้จักเยอะนะ ไม่เคยรู้นะฮะ คือด้วยความที่เขาเข้ามาคุยกับเราเรียนกับเราแล้วเราคุยกับเขาแล้วเรากินข้าวกับเขาบ้านอยู่แถวเดียวกัน บ้านอยู่ใกล้กัน นะแล้วมันถูกคอ แล้วจุดธูปนี้ พอมีคนเข้ามาในงานเขาเยอะๆก็มี เซียนหุ้นเนี่ย หลายคนที่มางานของพี่เหรียญอามางานอาป้า อ่า ก็มีเซียนหุ้นท่านหนึ่งเรียกว่าเสียจุดๆๆแล้วกันเขาก็เข้ามาบอกผมว่าเฮ้ย คุณปิง คิดเห็นยังไงบ้างกับ เอส ที จี ที ผมก็โอ้ก็ก็ผมก็ยังไม่ได้ดูอะไรครับผมเฉยๆใช่ไหมเขาก็มาถามผมคิดยังไงบ้าง ผมก็ผมเฉยๆครับยังไม่ได้ดูแล้วเขาก็บอกเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยนะ เดี๋ยวจะต้องมีการแผนขยายโรงงานอะไรต่างๆเราอีกนะ ผมแม่งคิดในใจมึงเอ้ยมาละ มาละ มาละแบบนี้คือมันก็คงวิ่งก่อนนะนะแต่ อันตรายมากเลยอะ คือเวลาผมจะไปซื้อของกับใคร ผมจะไปทำอะไรกับใครเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบ ถาม ถามหาข้อเท็จจริงกับคนที่จะขายของให้กับผมหรือชวนเชิญชวนผมจะไปลงทุนผมจะไม่ค่อยอยากจะถามหาข้อเท็จจริงเขา เพราะไม่ว่าคุณจะถามอะไรเขาต้องมีดักทางคุณไว้หมดอยู่แล้วเตรียมคำถามไว้อยู่แล้วถูกป่ะ เราถึงมักชอบโดนหลอกกันไง เวลาคนเขามาชวนอะไรคุณลงทุนใช่ป่ะคุณก็จะไปพยายามแบบหาคำตอบจากคนที่มันมาชวนลงทุนน่ะ ไปเซาซีมันน่ะ เคลียร์ไหมไปเซาซีมันมันคงจะโง่ให้คุณดักทางมันได้อะเนาะถูกไหมเขาก็ต้องดักคุณไว้แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็จะหลงคารมมัน เราถึงได้โดนหลอกกันไง เวลาผมจะไปซื้อของซื้ออะไรนะฮะผมก็จะถามแค่ข้อมูลคร่าวๆเสร็จปุ๊บผมก็จะไปหาข้อมูลข้างนอก ไปถามใครก็ได้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่ขาย และก็คนที่เชิญชวนลงทุน ผมจะตัดสินใจภายใต้ข้อมูลข้างนอกโอเคไหมครับอ่ะทีนี้เขาก็มาพูดกับผมเรื่องของ เอส ที จี ที อ่ะทีนี้พอมึงมาพูดอย่างนี้กูก็ต้องไปหาข้อมูลข้างนอกแล้ว สิ่งที่ผมได้พบก็คือตามที่เขียนในบทความครับคือ เอส ที จี ที เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมการผลิต อุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยสิ่งที่คุณมักจะเจอก็คือช่วงแรกที่มันเกิดเหตุการณ์สินค้านั้นๆขาดแคลนแบบชั่วคราวอาจจะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวด้วยอะไรก็แล้วแต่คุณจะวินเพราะคุณผลิตอยู่คนเดียว
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ